เข้าปีที่สี่แล้วฮะปีที่สี่แล้วนะว่าเร็วนะเร็วเหมือนกันแป๊บเดียว ผมว่ามันมันเกินความคาดหมายไปไกลแล้วฮะผมไม่คิดว่าว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ไม่เคยคิดเลยแค่อยากรู้สึกว่าเอออยากทำงานแล้วก็ทำอะไรสักอย่างที่มัน impact กับรัฐบาลแล้วก็แก้กฎหมายได้ไม่รู้หรอกว่าต้องทำอะไรบ้างไม่รู้เลยรู้แค่ว่าถ้าเกิดคนรวมตัวกันได้เมื่อไหร่มันสามารถแก้กฎหมายได้ผมรู้แค่นี้รู้แค่นี้เลยฮะไม่รู้ว่าต้องจัดงานเบียร์ด้วยไม่รู้ว่าต้องแบบไปโพสต์ไปทำม็อบไม่รู้อะไรเลยแค่แค่ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ว่าสี่ปีที่ผ่านมาก็เห็นนะว่าทุกอย่างมันไปไกลมากแล้ว ที่แบบที่กลับมาได้ชัดๆผมก็ เอาง่ายๆคือที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเคยโพสต์เกี่ยวกับเหล้าเบียร์แล้วทุกคนขายกันหมดทั้งโรงงานจากที่ไม่เคยขายได้เลยแค่นี้ผมว่าก็มันก็มีความสุขแล้วพอเราไปเยี่ยมเราเห็นเขาขยายโรงงานอย่างเงี้ยเราเห็นเขาแบบซื้อที่ข้างๆเพื่อปลูกอ้อยเราเห็นเขาจ้างงานคนในพื้นที่เยอะขึ้นเราเห็นทุกคนมีความสุขกับงานที่เราทำเราเห็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะมีเงินใช้มีข้าวกินมีคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญสุดเลยนะผมมองว่าเราไม่ได้ทำงานเปลี่ยนแปลงแค่เรื่องเหล้าเบียร์แต่เราพยายามเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการกินดื่มและเปลี่ยนแปลงคุณภาพของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ให้มันดีขึ้นอันนี้คืองานหลักของเราเลยผมว่าทุกคนเริ่มเห็นแล้วแหละว่าเราสามารถทำได้จริงๆ ก็ถ้าเกิดในมุมนึงก็นักการเมืองอะนักการเมืองเห็นแน่นอนเรามีการคุยกับพรรคการเมืองหลายพรรคมากไปจัดอีเวนต์ในพรรคเขาได้เอาแบรนด์เราไปโชว์ในงานเขาว่าเนี่ยเราคือกลุ่มคนภาคประชาชนที่ผลักดันเรื่องนี้เป็นหลักเป็นจริงจังอยู่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่ทำให้เขาได้รับข้อมูลที่ไปทำให้เกิดนโยบายใหม่ๆขึ้นมาที่ support คนอื่นๆเล็กๆขึ้นเยอะขึ้นผมมองว่าตอนนี้มีภาคธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นอีกระดับแบบหมื่นล้านเราอยากให้เราไปจัดอีเวนต์ด้วยเนี่ยก็มีขึ้นอีกเยอะขึ้นเรื่อยๆผมว่าตอนนี้ทุกสังคมเริ่มสนใจแล้วแล้วอยากเปลี่ยนแปลงแล้วครับ จริงเราก็มีการเดินทางครับไปเยี่ยมตามแบบโรงสุราชุมชนบ้างก็เราก็เห็นครับแล้วก็มีการไปรวมไปเจอกับพวก brewer ที่อยู่ตามต่างจังหวัดเยอะมากทุกคนเริ่มมีการจับกลุ่มกันในหลายจังหวัดเริ่มมี brewer รวมกลุ่มตั้งเป็นแบบกลุ่มแล้วก็มีการสอนด้วยสอนทำเบียร์อยู่ในแบบพื้นที่ของตัวเองโดยการแบบให้คนที่สนใจอยากมาก็ ช่วยจ่ายค่ามอลต์ค่า hop แล้วก็มาเรียนแล้วก็ทำเบียร์ไปพร้อมๆกันแล้วก็เบียร์เนี่ยกลับบ้านคุณเลยไปกินกับเพื่อนอย่างเงี้ยมีเยอะขึ้นเรื่อยๆฮะผมก็มองว่าตอนนี้มันโตมากตลาดมันโตมากมีคนที่เข้ามาทำตลาดเรื่องการขายวัตถุดิบและอุปกรณ์เยอะขึ้นกว่าจากเมื่อสมัยก่อนการเนี้ยตอนนี้คือสมมุติว่าคุณอยากทำเบียร์ทำเหล้าสักอันหนึ่งคุณ search ในในเน็ตเลยอุปกรณ์ทำเหล้าอุปกรณ์ทำเบียร์มีครบมีทุกอย่างเลยคุณโทรสั่งปุ๊บมาถึงส่งถึงบ้านเลยการทำเบียร์ทำเหล้าไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้มีทั้งแบบข้อมูลหนังสือมีขายผมก็พยายามจะเอาข้อมูลจากต่างประเทศมาแปลให้เป็นภาษาไทยเพื่อให้คนที่แบบอาจจะไม่ได้มีความรู้เยอะได้ศึกษาเรียนรู้ครับ ถ้ากฎหมายเปิดเนี่ยมันคูณสิบได้สบาย คือยอดขายของทุกคนสามารถโตได้แบบเยอะกว่านี้มากครับ
ถ้านับในมองถึงเรื่องเบียร์หรือสุราชุมชนเนี่ยผมว่ากฎหมายมันค่อนข้างกดเขามากกดเขามากคือเขาไม่เคยรู้เลยว่างานเบียร์แบบนี้งานเบียร์ที่เราจัดแบบนี้มันเป็นเรื่องทำได้นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการสร้างคนในการเปลี่ยนความคิดคนในพื้นที่ของตัวเองนะเน้นนะว่าในพื้นที่ของตัวเองแต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าทำปุ๊บเนี่ยผิดกฎหมายโดนจับไม่กล้าทำทุกคนก็จะแบบคิดหนักมากว่าจะทำงานเบียร์งานเหล้าให้มันแบบ success มีคนมายากมากเพราะคนกลัวกลัวหมดเลยฮะกลัวมากพอเราไปถึงเราก็พยายามคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันทำได้คุณต้องค่อยๆพยายามเริ่มจากการหากลุ่มคนก่อนหาคนที่เชื่อเหมือนกันหาหาคนที่ชอบดื่มชอบกินชอบชิมแล้วอยากทำแล้วมาคุยกันก่อนแล้วว่าเออทุกคนสามารถ support ตรงไหนได้บ้างแล้วค่อยทำงานร่วมกันอันนี้คือถึงจะสามารถทำงานใหญ่ขึ้นได้แต่ทุกคนยังไม่เคยทำไงก็เลยยากนิดสักนิดนึงครับตอนนี้ เออจริงกฎกระทรวงเป็นเรื่องที่แบบเหมือนจะง่ายเนาะว่าจริงคนมีอำนาจมีแค่กลุ่มเดียวแค่กระทรวงเดียวไม่ใช่รัฐบาลด้วยอันนี้คนกระทรวงเดียวไม่กี่คนเองนะนับคนคือแบบร้อยคนก็เยอะแล้วอะซึ่งคนเซ็นคนเดียวเงี้ยมันไม่มีอะไรเลย <laughs> แทนที่มันจะง่ายแต่มันกลับยากมากเราอยากเห็นการทำเบียร์ทำเหล้าเป็นเรื่องปกติการเก็บภาษีเป็นเรื่องปกติที่คนเก็บอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ควรเก็บแพงจนไม่สามารถแข่งขันได้อันนี้คือเราถูกจำกัดเพราะว่าเจ้าใหญ่เขาจ่ายได้เพราะ cost เขาถูกมาก cost ต่อกระป๋องเขาอะห้าบาทเองมั้งเบียร์ป๋องนึงที่คุณกินวันนี้เบียร์ mass ผมให้ไม่เกินหกเจ็ดบาทนะเต็มที่แต่ขายสี่สิบบาทเงินไปไหนหมดเงินหนึ่งเลยภาษีเข้ารัฐสองแล้วคือมาที่เขาเนี่ยมันแค่นี้เองก็สามารถทำให้ภาษีมันถูกลงได้เราจะสามารถกินคราฟต์เบียร์ได้ในราคาถูกกว่านี้ได้อันนี้คือ way ที่เราอยากเห็นกฎกระทรวงทุกอย่างทุกกระทรวงไม่ใช่แค่สรรพสามิตนะทุกกระทรวงทั้งแบบ กรมสาธารณสุขที่มีกฎหมายที่แบบห้ามขายเวลานู้นเวลานี้ห้ามแบบโพสต์เชิญชวนซึ่งไอการโพสต์เชิญชวนโคตรแบบเปิดกว้างจนแบบตีความด้วยพูดอะไรก็ผิดหมดอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบทำอะไรไม่ได้เลยแล้วแทนที่เงินที่อยู่ในวงการโฆษณาเหล้าเบียร์มันสามารถกระจายมาสู่ทุกคนได้จริงๆจริงๆมันก็สามารถไหมมันควรเป็นเรื่องปกติไหมที่สามารถมีสื่อมาพูดถึงเรื่องสุราชุมชนถึงเรื่องเบียร์ชุมชนได้แบบเป็นเรื่องปกติแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ใส่ให้กับพวกเขาได้แบ่งกันแชร์กันแต่วันนี้มันคือการว่าทุกคนไม่กล้าพูดแล้วก็มีคนกลุ่มเดียวเล็กๆที่แบบทำงานเถื่อนๆหน่อยก็คือแบบไปเปิดเพจที่ต่างประเทศอะไรหรือไม่แบบหลบซ่อนตัวอยู่ไม่บอกว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วก็โพสต์ขายของให้กับเจ้าใหญ่ๆที่มีเงินจ่ายเขาก็มีต่อให้เจ้าใหญ่โดนเองก็เหอะมันก็โดนเองในแบบจำนวนเงินที่แบบไม่ได้เยอะกว่างบการตลาดของแต่ละปีของคุณอ่ะมันก็เหมือนเขาจ่ายส่วยเพื่อให้เขาสามารถโปรโมทได้อันนี้คือทุกอย่างมันมัน fix ทำให้รายเล็กมันไม่โต เป็นภาพเดิมครับแต่เป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เปิดกว้างให้กับทุกคนมากขึ้นเราเปิดกว้างให้ทุกคนเราพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขกับงานที่เราทำแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันได้มากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเรามองแค่เอ้ยเหล้าเอ้ยมองแค่เบียร์ครับเบียร์กินเบียร์ กลับบ้านเมาจบตอนนี้มันเราลามไปสู่การเรียนรู้การขายอุปกรณ์การเกษตรด้วยเราเอาสุราชุมชนเข้ามาอยู่ในขบวนด้วยคือทุกอย่างมันควรจะต้องเป็นก้อนเดียวกันแล้วเราเห็นว่าภาพใหญ่เรามองเป็นภาพทั้งประเทศแล้วไม่ได้มองแค่คนกลุ่มเดียวที่ดื่มคราฟต์เบียร์
วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นี้ครับก็จะมีงานใหญ่ มันจะเป็นการรวมตัวของวงการเหล้าเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เราจะมีเบียร์อยู่ในงานประมาณ สองร้อย แบรนด์ สี่ร้อย รสชาติ และก็เหล้าอย่างน้อย ยี่สิบ แบรนด์ อีกกับอีกประมาณ สี่สิบ ตัวให้เราได้ชิมกันในงาน มีทั้งการเรียนรู้ด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่าเปิดร้านยังไงทำเบียร์ยังไงทำเหล้ายังไง มานี่ผมเชื่อว่าจบแน่นอน แล้วคุณจะสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำงานต่อได้อย่างแน่นอน สุดท้ายคืออีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า เราจะเห็นงานเบียร์อีเวนต์ระดับโลกเกิดขึ้นที่เมืองไทยอย่างแน่นอนครับ